วันนี้นะคะเราก็จะพาไปชมกิจการนะคะที่ได้รับรางวัลจากสสวนะคะ
ค่ะ
กิจการนี้ประกอบกิจการเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อเราเป็นบริษัทที่ มีโรงงานผลิตเครื่องสำอางนะคะที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
จีเอ็ม
ค่ะ
พี Codex และก็ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ ได้มาตรฐานฮาลาลด้วยนะคะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตเครื่องสำอางจากสมุนไพรไทยนะคะ
ค่ะ
แปรรูปให้มาอยู่ในรูปแบบที่ทันสมัยพร้อมที่จะจำหน่ายในประเทศไทยและก็สู่สากลค่ะ
ค่ะกิจการนี้นะคะทำเยอะแยะเลยนะคะในเรื่องของเครื่องสำอางสกินแคร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะ มีอะไรบ้างคะเครื่องสำอางที่เราได้ผลิตจากที่โรงงานของเรา
โรงงานของเราผลิตอยู่ สาม แบรนด์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็มีแบรนด์เอวาน่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสกินแคร์
ค่ะ ค่ะ
เป็น natural skin care นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งจะเป็นแบรนด์ซิลิโบนาก็จะเป็น natural skin care เป็น herbal skin care ด้วยนะคะและอีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นแบรนด์โซซิลิซึ่งเป็นแบรนด์เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
hair care นะคะ เป็น herbal hair care นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราผลิตออกมา สาม แบรนด์นี้นะคะด้วยมีวัตถุประสงค์ที่จะ
ค่ะ
ช่วยชาวบ้านด้วยนะคะ ในการผลิต
ค่ะ
เป็น เป็นผู้ปลูกสมุนไพรนะคะ ส่งมาที่เรานะคะที่เราจะส่งไปสกัดต่อ
ค่ะ
แล้วก็นำเอาสารสกัดนั้นมาแปรรูปให้เป็นสมุนไพรนะคะ
ค่ะ ก็แสดงว่า วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต
วัตถุดิบ จากบ้านเรานะคะ
จากบ้านเรามหาสารคามนะคะทาง
จังหวัดมหาสารคามใช่ค่ะ
คุณหอมนะคะดูแลทุกอย่างทุกขั้นตอนทุกกระบวนการ
ค่ะ ทุกขั้นตอนการผลิตตั้งแต่พัฒนาตำรับเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่
ตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ตลาด ตลาดในเมืองไทยของเรานะคะเนื่องจากว่ามีการแข่งขันค่อนข้างสูง
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ย่อท้อนะคะแต่ถ้าเทียบกับตลาดต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าตลาดต่างประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นอะไรที่คู่แข่งน้อยกว่า และก็ต้นทุนในการทำการตลาดก็น้อยกว่าด้วย
อืม ค่ะแล้วมีช่องทางการตลาดยังไงบ้าง
ช่องทางการตลาดของ ของในเมืองไทยตอนนี้นะคะของเราก็ยังอยู่ในตลาดออนไลน์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ของเราก็คิดว่าจะวางอยู่ใน ออฟไลน์อีก
ค่ะ
อีกไม่นานข้างหน้านี้นะคะซึ่งมีอยู่หลายที่ที่เรามองไว้อยู่นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตลาดต่างประเทศที่เราขายอยู่แล้ว
ค่ะ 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 คราวเนี้ย ค่ะ
และก็ในเพจของบริษัทเองนะคะ
ค่ะใช้ชื่อเพจว่าอะไรคะ
แอท โซซิลิไทยแลนด์ ค่ะ
อ๋อ แอท โสสิริไทยแลนด์ นะคะติดตามสินค้าได้นะคะที่เพจ
ใช่ ค่ะ
แอท โสสิริไทยแลนด์ ค่ะ